สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกนะ ผ่านไพ่ Wishing Wishing Out Oracle นะคะ ก็ ขอเพื่อนๆมีความสุขในทุกที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่าน Wishing Out Oracle ค่ะ เวลาสับไพ่เนี่ยจะนึกถึงคุณคุณจำเนียน คุณจำเนียนในช่องก็จะ แรกๆเราก็จะ ไม่ไม่เป็นเลยนะ เพราะเป็นคนไม่ค่อยได้จับ ไม่ค่อยได้จับไพ่อะไรพวกนี้เลย ก็เลยแบบ จะมีเพื่อนชาวช่องมาแซวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบพระคุณนะที่ที่เพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจกันนะคะ มาคอมเมนต์ใดๆ แม้แต่หัวใจดวงเดียวก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุข ไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรประเทศอะไรนะคะ เราระลึกถึงถึงเพื่อนๆทุกท่านเสมอนะคะ ว่ามีเพื่อนๆค่ะ ถึงถึงมีเราในวันนี้นะคะ เรียกว่า พลังงานวันนี้สดใสนะ พลังงานของ knowing flying flying ointment let loss uh, broken branch bewitch enter at your own risk อืม เรียกว่า ตอนนี้ไพ่แห่งการหยุดนิ่งเนาะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีไพ่ขลัง stop ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไพ่ มีไพ่ อ่ะคลิปที่ผ่านมามีไพ่สมาธิหรือบรรยากาศดีเนาะ หยุดนิ่งค่ะ การหยุดนิ่งเนี่ยสื่อถึง สื่อถึงปัญญานะ Pause เนี่ย สื่อถึงปัญญา อ่า ปัญญาทางธรรมที่ ที่ ที่เราเริ่มฟื้นฟูของเราแล้วอ่ะ ก็ ก็หยุดฟังเสียงภายในทบทวน ทบทวนใดๆก็ได้ค่ะ ตั้งหลัก ตั้งหลักนะ เนี่ยเป็นพลังงานลี้ลับเนาะ อ่า higher self think web เสียง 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 เสียงเรียกเสียงแรกนี่แหละนะ ความคิดแรกแวบแรกใดๆก็ตามค่ะนะ เป็นพลังงานเช่นนั้นอะพลังงานที่เขาจะมาบอกเพื่อนๆ ไม่ว่าตอนนี้เพื่อนๆจะมีความรู้สึกอะไรแบบ สุขทุกข์เสียใจเจ็บปวดใดๆ ให้ยอมรับมัน ไม่ว่าจะมีบาดแผลใดๆที่ผ่านมาแล้ว ปัญญาทางธรรมเรารู้ว่าเงาต่างๆที่เกิดขึ้นคือครูของเราเนาะ เขาอ่าทุกสิ่งที่เกิดคือประสบการณ์ชีวิตคือครูคือ ประตูสู่การเรียนรู้และเติบโตอะค่ะ ให้ ให้เพื่อนๆรู้เลยว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ อยู่ อยู่ อยู่กับสถานการณ์ใดที่อาจจะมีการ มีการถูกครอบงำใดๆบางอย่างเนาะ หรืออยู่ใต้อิทธิพลอะไรที่เราอาจจะไม่รู้ตัว มันจะมาโดยผู้อื่นน่ะ มาอิทธิพลนั้นมันอาจจะมาครอบงำ อาจจะไม่ใช่เรา อาจจะคนในครอบครัวเรา หรืออะไรบางอย่างภายใต้เรื่องราวบางอย่างก็ได้ มันแค่เตือนให้เพื่อนๆน่ะกลับมาสู่จิตจริงแท้ของเพื่อนๆเนาะ higher self ภายในของเพื่อนๆ เอ่อ คือการที่เพื่อนๆอยู่กับ อยู่กับพลังงานภายในเนี่ย ปัญญาทางโลกเนี่ยรู้ว่าการปฏิบัติเพื่อนๆเอามาใช้กับชีวิตจริงได้ การลงมือเรียนรู้ลงมือทำการเปลี่ยนแปลงใดๆ ความ การตื่นรู้นะ awaken เนี่ย อ่า ที่ ที่เพื่อนๆตื่นรู้มาเนี่ย เอามาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงครอบครัว เปลี่ยนแปลงโลกได้แหละ สิ่งที่มันสื่อ สื่อ สื่อถึงพลังงานภายนอกกับภายในผ่านลมหายใจเนี่ย เพื่อนๆรู้ว่ามันเป็นพลังงานที่มีอยู่จริง เพื่อนๆรู้ว่าต้องปฏิบัติเท่านั้น ถึงจะรับรู้พลังงานที่ ที่มีอยู่จริงนี้ ใครไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่รู้ เพราะเป็นธรรมะรู้ได้ด้วยตนเอง แต่พลังงานตรงเนี้ย พลังงานความรู้ภายในที่มันถูกต้องของตัวเองเนี่ย มันจะนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ เมื่อเพื่อนๆเอามาลงมือทำด้วย อืม แล้วอย่าลืมที่จะ ที่จะแบบปลดปล่อย ปลดปล่อยพันธนาการต่างๆ คืนอิสรภาพให้ตัวเองแม้ ถ้าจะเจอคนในบ้านหรือใครเจอ เจอเรื่องราวใดๆที่มันมีอิทธิพลกับการดำเนินชีวิต ปลดปล่อยมันได้ด้วยตัวเพื่อนๆเอง สามารถสลัดพันธนาการต่างๆ คืนอิสรภาพให้ตัวเองได้ คือแน่นอนอย่าลืม อย่าลืมเลยว่าเน้น เน้นว่าต้องหยุดนิ่งก่อน หยุดนิ่งเพื่อฟื้นฟู หยุดนิ่งยังไง นิ่งดูรู้ปล่อยไป อ่า การที่คำว่าสมาธิเนี่ย บาง บางครั้งใน ใน ใน ในความหมายคือจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นไม่ได้นั่งหลับตาค่ะสมาธิ นุ่งชุดขาวแล้วอยู่ในสมาธิเสมอ จิตตั้งมั่น จิตเป็นสมาธิ นั่นก็คือสมาธิของเพื่อนๆเหมือนกันนะ การที่มีจิตตั้งมั่นแล้วก็ห่างจากกิเลส ครูบาอาจารย์บอกว่าเหมือนเลขหนึ่งอ่ะ เหมือนเลขหนึ่งวนวนวนเข้าหา เข้าหาจุดตรงกลางเลขหนึ่งไทยอะค่ะ วนเข้าหา นิพพานังปรมังสุขังนะ นิพพานัง ปฏิบัติให้มากอะค่ะทำไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะฉะนั้นคือ การหยุดนิ่งฟื้นฟูเพื่อเริ่มต้นใหม่นี่แหละปลดปล่อยพลังงานเนี่ยเนี่ยยิ้มเป็นอิสระละเริงนะละเริงเลยไม่ปลดปล่อยพันธนาการตัวเองทุกสิ่งอย่างเลยนะเหมือนแม่มดขี่ไม้กวาดอย่างนั้นเลยนะคะเป็นเพื่อนๆเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยด้วยปัญญานะคะนี่เห็นไหมมั่งคั่งด้วยปัญญานะมีตาที่สามดวงตาที่สามเป็นปัญญาแห่งการยอมรับการกล้าก้าวข้ามทุกเรื่องราวเลยไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเรื่องแบบที่มันรกมาเรื่อง อ่าใดๆก็ตาม จะสุขจะทุกข์ผ่านมันไปด้วยการลงมือสร้างชีวิตใหม่อย่างมีสติได้อย่างแน่นอนสองมือนี่ของเพื่อนๆเองนี่แหละนะคะขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะบุญรักษาคุณมาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะถึงซึ่งอริยทรัพย์มนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติ จักรพรรดิสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุนะคะเราเจอกันค่ะ